สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บ่ายโมงครับ บรรยากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวผมพาไปเที่ยววัดโพธิ์ครับ วันนี้การจราจรรอบด้านเนี่ย ติดทั้งหมดนะครับ ยาวเป็นกิโลเลยนะครับ การจราจรติดยาวเป็นกิโลเลย ผมจอดรถไว้ไกลมากๆ ว้าว ตรงนี้ชาวต่างชาติ ถ่ายรูปกันใหญ่เลย คงจะถูกใจแหละครับ งานประดิษฐ์งานสร้างสรรค์ของคนไทยถูกใจคนต่างชาติแล้วครับชาวต่างชาติถ่ายรูปกันใหญ่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดโพกันนะครับ ก็ไปเที่ยววัดโพกัน โอ้ ด้านนอกนี่ ชาวต่างชาติ คนไทยแรงงานเมียนมา เดี๋ยวเราก็ไปด้านในกันครับ โอ้ นักท่องเที่ยวล้นเลย จะเข้ายังไงเนี่ย อยู่ด้านนอกก็รอต่อแถวเข้าคิวกันเต็มไปหมดเลยครับ อ๋อ คนไทยน่าจะเข้าฟรีครับคนไทยเข้าฟรีแน่ๆเลย ส่วนชาวต่างชาติคงต้องต่อแถวกันก่อน เพราะต้องซื้อตั๋วด้วยครับ นู้นยาวไปถึงนู่นเลย ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในคนไทยเข้าฟรี เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ เราคนไทยเข้าฟรี โห ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ พี่ๆครับ โอ้โห ด้านในนี่แน่นเลยครับเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในดีกว่าครับ คนเยอะมาก โอ้โห ผ่านเข้ามา เนี่ยครับ ด้านนอก ติดเต็มเลย คน คนต่างชาติรอซื้อตั๋วครับ แถวยาวเป็นร้อยเมตรเลย เดี๋ยวผ่านเข้ามาแล้วก็โล่งๆครับ แต่งาน งานจะอยู่ด้านในสุดเลยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คึกคักที่สุดเลยครับสุดๆไปเลย โอ้โห นักท่องเที่ยวล้นวัดเลยครับวันนี้นะครับ จุดนี้ช่วงปีใหม่เป็น จุดที่ น่าจะเป็น สถานที่ที่จะ สวดมนต์ข้ามปีนะครับ ภายในพระอุโบสถ นักท่องเที่ยวขึ้นไปด้านบนนะเต็มไปหมดเลย ประตูสวรรค์ประตูเฮงครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ วัดโพ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ งานเริ่มอย่างเป็นทางการก็เมื่อวานนี้นะครับ เริ่ม ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่ง มีการแสดงมีโชว์ด้วย น่าจะเป็น เอ่อ รอบๆพระอุโบสถนะครับ สวดมนต์ข้ามปีนะ เห็นมีการจัดเตรียมงานไว้เรียบร้อย พี่ๆอาจจะเวียนหัวสักนิดนึงนะครับ โอ้ คนเยอะจริงๆ เยอะมากเลย ทั้งสองฝั่งนะ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะ เขา ก็ศึกษาเรียนรู้นะครับ มาที่นี่มีพี่ๆมัคคุเทศก์ที่คอย อำนวยความสะดวกคอย ให้คำชี้แนะครับ คนเยอะมากครับ
ที่อยู่ในวัดได้เห็นแล้วนะครับกรุณานะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับให้กับตัวเองให้กับชาวต่างชาติด้วยนะครับผม ว่าทางด้านของของมีค่าต่างๆนะครับช่วยกันดูด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห ด้านใน
นะแล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดพบเห็นกระเป๋าใครถุงใครเสื้อผ้าใครของมีค่าของคนอื่นๆตกหล่นอยู่กรุณานำมาส่งคืนได้ที่จุดประชาสัมพันธ์
พระมหาเจดีย์ศรีรัชกาลด้านในนะคนเยอะมากเลย เดี๋ยวลองเข้าไปด้านในก่อนไปสำรวจด้านในก่อนครับ
เดินหลงๆอยู่จูงมือมาได้ค่ะเดี๋ยวจะได้ประกาศหา
ครับผม
ว้าวด้านใน
ผู้ปกครองนะคะ
เออใช่นะครับคือเรายินดีที่จะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับถ้าเกิดมีมิจฉาชีพ
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับมองเข้าไปโอ้โหถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ
อ่า
แอบแฝงเข้ามากำลัง
โอ้โห
ทำการไม่ดีต่อเพื่อนเราต่อคนที่เราเห็นตรงหน้า
ดูสิครับ
ต่อชาวต่างชาติที่เป็น
อย่านิ่งเฉย
แขกที่มาเยี่ยมเยียนประเทศเราอย่านิ่งเฉย
ใช่ค่ะ
เดินไปล็อกแล้วหยุมหัวมาเลย
จะบอกว่าจิกแล้วลากมาเลยก็ใช่
สุดยอดมากเลยครับ
เออผมไม่อยากใช้คำพูดนะ
เต็มไปหมดเลย
แต่ถ้าเจอปุ๊บคุณจัดการได้เลยและเรียกตำรวจได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าเป็นการเรียกว่า
สุดยอดเลยจริงๆเลยครับ มุมนี้ก็จะได้ร่มด้วยนะ พระมหาเจดีย์ศรีราชการ
ใช่เจอพวกของคนอื่นนะคุณจะมาลักเล็กขโมยน้อยในสถานที่
นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ
ที่ที่เขาทำบุญกันมีหนุ่มมาจีบก็แจ้งความจับเขา
ขณะนี้
ว้าว
เอาซะงั้น
จริงๆบอกว่าเป็นตามตื้อเลยนักหนาแจ้งความจับเขาเลยจริงๆ
โรคจิตอ่า
มีของกินด้วย
สวยเลือกได้นี่นะคะ
อันนี้เป็น
บอกแล้วนะใครสนใจนะ
เป็นผลิตภัณฑ์ของวัดโพนะ
ตามมาเช่ากันได้นะคะ
ยาดม ยานวด
เอาละค่ะตอนนี้เรียนเชิญจ้า
เชิญจ้ะ
ยาดมยานวดครับ
คนไหนอยากจะร่วมทำบุญค่ะรวมไปถึงคนไหนที่แบบว่าตอนนี้เรามีจุดทำบุญเยอะ
ด้านในนู้น เขากำลังนวดกันอยู่เราไม่ถ่ายนะครับ
เพราะ คุณคะ
ขออนุญาตไม่ถ่ายนะ เขานวดกันอยู่ โอ้โห ของกินเยอะมากเลยครับ
อ่า
มาถ่ายที่นี่ทุกวันก็
ครับ
เห็น เอ่อ ของกินเยอะแบบนี้ครับ
ใช่ครับคุณมาเช็คอินถ่ายภาพที่ผ้าป่าลอยฟ้าได้เลยครับเพราะว่าการทำเอ่อบุญในผ้าป่าลอยฟ้าเนี่ยคุณเสมือนคุณทำแบบครบองค์เอ่อเขาเรียกครบองค์รวม
นักท่องเที่ยวก็เยอะ แน่นเลยครับ วัดโพ คึกคักที่สุดเลย ของกินเยอะมาก ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วมี
ของทั้งหมดเลยนะค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ต่างๆนะครับดูแลพระสงฆ์อาพาธทุนการศึกษาของพระเณรต่างๆนะครับครบเลย
หลายมุมเลยมีหลายๆจุดเลยของกินนะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันครับ
หมดเลยและที่สำคัญพอทำ
คุณ ครบจริงๆ
ทำบุญเสร็จเนี่ยนะคะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ทำบุญเสร็จแล้วเดินไปที่โต๊ะค่ะตรงใต้เต็นท์ตรงเต็นท์นะคะรับสายสิญจน์สีแดงๆฟรีไปด้วยคนละหนึ่งเส้นนะคะเอ่อสำหรับทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ถ้าใครบอกว่าทำบุญถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะคุณจะได้รับสายสิญจน์หนึ่งเส้นและพระอีกหนึ่งองค์นะคะ
โอ้โห เดินแทบไม่ได้เลยครับ คงไม่ต้องถามนะด้านในของพระวิหาร จะเป็นยังไงคงเข้าไม่ได้แหละครับด้านในนะ คงแน่นแน่ๆเลยครับ
ใช่
นี่
ถูกเลยถ้าทำบุญซื้อที่ดินตรงนี้คุณได้รับพระอีกหนึ่งองค์เหมือนกัน
ด้านนอกยังขนาดนี้แล้วครับ
ถูกต้องค่ะเป็น
อ่าแต่ทำเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ถ้าหนึ่งร้อยรับพระอีกหนึ่งองค์
ว้าวพี่ๆเอ้ย
ใช่ค่ะเป็นสิริมงคลติดไม้ติดมือกลับบ้านบางคนบอกว่าอุ๊ยพระไม่ได้แขวนไม่ได้ห้อยคอเอา
สิ่งที่ เรา เอ่อ
เอา
ไปทำอะไรเ
ต้องเห็นสิ่งที่เรา
ขึ้น
อาไว้ในรถ
ต้องเห็น
หิ้ง
ก็ได้
ไว้รถก็ได้
ก็คือนู่นนะครับ
อ่านะคะ
ขึ้นหิ้งก็ได้
นั่นคือต่อแถวเข้าคิวกันเต็มไปหมดเลย
นะครับเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ตัวเองก็ได้
ก็ได้หรือว่าจะเอาไปให้เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้
มี กาแฟด้วยนะครับมีช็อปกาแฟอยู่ตรงนี้ด้วยนี่มีการ
อุ้ยอันนี้ดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทำบุญอยู่ตรงนี้นะ
เวลาผมได้รับพระเครื่องต่างๆที่ให้มานะผมดีใจมากนะ
มีทำบุญด้วย นี่ต่อแถว ต่อแถวเข้าไป
ค่ะ
แล้วผมอ่ะคือพูดตรงๆนะได้รับมาเยอะเก็บใส่กล่องเอาไว้
ที่ เอ่อพระวิหารนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห
เวลาเขามีสร้างพระสร้างเจดีย์ผมเอาไปถวาย
ว้าวว้าวว้าว
อ้าวก็ได้นะ
บรรจุ
จะเข้ายังไงนะครับเนี่ย
ได้
จริงๆ
ผมถามหน่อย
นี่เลยเป็นมวลสารที่แบบว่านะ
โอ้โหจะ
คือบรรจุ
คะก็
เข้ากันยังไงเนี่ยครับ
เอาไว้ในนั้นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
นะ
นี่เลยนะคะอย่างแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็น
นู่นนะครับ กี่แถวห้าแถวครับ
พิธีในการสวดมนต์ข้ามปีนะคะจะมีพิธีในการสวดมนต์นะคะเพราะว่าใครที่มีวัตถุมงคลอันนี้แล้วแต่ความเชื่อ
พี่น้องเอ้ยพี่ๆนะถ้ามาถ้าเป็นคนไทย ถ้า
จะ
มาแนะนำให้มาวันธรรมดาดีกว่านะครับ
คือติดเอาไว้
วันนี้ให้นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวกันก่อนครับ
ในกระเป๋าไว้เลย ครับก็คือแต่วัน
โอ้
อยู่
ตายละที่สุดเลย
แล้ว
แล้วดูนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ น่ารักมากเลยครับ นี่ผูกด้ายสายสิญจน์ด้วย ภายใน ทางเข้าพระอุโบสถนะครับ แน่นไปหมดเลยเนี่ย ชาวต่างชาติน่ารักนะครับ โอ้ มีผูกด้ายด้วย เป็นภาพที่ ที่สุดเลยครับน่ารักจริงๆครับ เราจะได้เห็นกันที่ประเทศไทยแหละครับภาพแบบนี้นะไปไปที่อื่นก็ไม่ได้เห็นครับเห็นเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นครับน่ารักมาก สุดยอดเลย พระเดชพระคุณท่านก็กำลังผูกได้ให้ชาวต่างชาตินะครับเป็นมงคล เป็นมงคลกับ ตัวเองไม่รู้ว่าศาสนาไหนชาติไหนไม่รู้นะครับแต่มาเมืองไทยเขาก็จะจะเจอสิ่งดีๆที่อยู่ภายในประเทศไทยโดยเฉพาะวัดโพธิ์จัดกิจกรรมแบบนี้ประจำครับ น่ารักที่สุดเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ พระคุณเจ้านะครับต่อแถว อ่าก็มีนักท่องเที่ยวต่อแถวนะครับผูกใกล้กัน นะคนจีนแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยถ่ายรูปด้วย โอ้น่ารักที่สุดเลยครับเห็นแล้ว มีความสุขมากเลยมาที่นี่ทุกเทศกาลนะครับเราก็ได้เห็นภาพแบบนี้ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนักท่องเที่ยวเยอะมาก
หกหมื่นสอง ถูกใจ อยากได้
เป็นภาพที่น่ารักที่สุดเลยครับ
บูชาแล้วมาให้ผมได้เลย ผมอยากได้
นี่ พระคุณเจ้าผูกแขนให้นะครับ มาจุดอื่นกันต่อนะครับ วัดโพนี่
เชิญได้เลย
เป็นที่เลื่องลืออยู่แล้วเรื่องการ ทำกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มีความสุขนะครับ
คุณพี่เดินตรงไปทางด้านหลังเลยครับผมข้างๆพระน้อยนะเดินตรงไปถึงสุดวัดปุ๊บที่เลนซ้ายเลย
ที่นี่ถือว่า จัด ทุกปีทุกครั้งไม่มีว่างเว้นนะครับ สิ่งใดที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมีความสุขให้คนไทยมีความสุข
วันนี้เรามีการแสดงที่ตีระนาด
ที่นี่จัดหมดแล้วครับ
การแสดงอะไรพี่
ให้เข้ากับเทศกาลงานบุญ
ลิเกโอ้มีลิเกกี่โมงอ่ะ
โอ้โหแน่นไปหมดเลย
พี่บอกว่าขอเดินก่อน
เพื่อนๆพี่ๆเอ้ยที่สุดเลยครับ
เนาะทุ่มครับ
ขอเดินก่อนแล้วก็มีรถนะ
โอ้ รถครับ
ท่านไหนที่อยากจะไปชมก็ได้หรือว่าพี่ๆไกด์นะคะอยากจะพานักท่องเที่ยวต่างชาติไปชมได้นะคะ
เดี๋ยวมาดูภาพน่ารักน่ารักครับนี่
ฝากเชิญได้
นี่เลยเป็นอีกหนึ่ง
นะครับ
เป็นภาพน่ารักมากๆเลย
เอกลักษณ์ค่ะความเรียกว่าความมีวัฒนธรรมของชนชาติไทยของเรานะคะ
เนี่ยครับ
ครับผมแต่ตรงนี้นะครับที่เราอยู่นะครับเชิญทุกท่านนะครับมาซื้อที่ดินเพื่อสร้างสำนักสงฆ์กันได้
โอ้โห เนี่ย มาเมืองไทยก็จะเห็นภาพสวยงามแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ไม่ว่าใครที่มาที่นี่
กี่บาทก็ได้แต่ถ้าหนึ่งร้อยบาทรับพระหนึ่งองค์ฟรีกลับบ้าน
จะเป็นใครก็แล้วแต่ แต่เขาได้
นะซื้อที่ดินสร้างสำนักสงฆ์ที่ชะอำ
ทำสิ่งดีๆ กับพวกเรานะครับ
นะครับแล้วก็นำไปดูแลศาสนสถานต่างๆด้วยที่เป็นวัดเครือข่ายของวัดพระเชตุพน
พระเมืองตาเหลียวให้เหลียวตาตามเขาไว้นะครับ สุดยอดมากเลย
ใช่แล้วก็มีสร้างวัดในต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อที่ปารีสตอนนี้ก็สวัสดีจ้า
นะคะ มาค่ะ
นี่นะฮะนี่พระนพรัตน์นี่ คอยช่วยเหลือดูแล กันอยู่ตรงนี้นะครับด้านในด้านในของศาลาพระธรรมบัญญัติมีเอ่อทานด้วย
นี่ค่ะ นะคะ
มีถวายสังฆทานนะครับเราคงอยู่ได้ประมาณนี้เพราะสัญญาจะขาดหาย
ค่ะ เหมือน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 เขาเขามีสายสิญจน์กัน นะคะ
ใช่จ้ะเออนะฮะ
เราเราก็
กลับมาชมภาพที่งดงามอีกครั้งครับ
เต็มเต็มได้หรือถ้าใครอยากจะนำกลับบ้านมีสวดเองส่วนตัวบอกได้
ผมวนกลับมาเจอก็เห็นนักท่องเที่ยว ฝรั่ง นะครับต่อแถวนะครับต่อแถวไป
สั่งให้
ผูกด้ายสายสิญจน์กับ
ไม่มีสั่งให้ได้เลยนะครับผม
พระคุณเจ้าแล้วก็รดน้ำมนต์ด้วยด้านหน้าของวิหารพระนอนนะครับ
โชว์เงินโชว์ทอง
โพอธิษฐานค่ะนะคะเชิญชวนให้ทุกท่านมาเขียน
สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆ
ชื่อนะคะแล้วก็คำอธิษฐานแล้วก็เอามาผูกที่ต้นโพตรงนี้
ใช่ครับผมก็ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับแล้วพอจบงานวันที่สองมกราคมเราจะรวบรวมเพื่อส่งใบโพธิ์ต่างๆทั้งหมดทุกท่านนะ
นะคะ
โอ้แถว
ครับ ไปหล่อพระ
ตอนนี้แถวเข้าไป
นี่ ด้วย
พระนอนนะครับ
ถือว่าเป็นบุญยกกำลังสองด้วยเพราะว่าได้ทำบุญ่แบบนี้
อยู
จริง
นู้นนะครับ
ยกกำลังสองคือนำไปหล่อพระอีกนะคะถือว่าเป็น
อยู่ที่ตรงบริเวณที่พี่
ใช่ครับ
บุญยกกำลังสองจริงแต่อยากจะร่วมทำบุญนะใบโพธิ์
โฆษกพูดกันอยู่เนี่ยนะครับ แถวยาวมากและประมาณสี่แถวห้าแถวเลย
มาได้นะคะ
เออเชิญได้เนี่ยครับ
โอ้ตายแล้วจะเข้ากันยังไงีเนี่ย
ม โอ้โหวันนี้ผนึกกำลังเลยเหรอฮะ
โอ้ ด้วยพลังของความศรัทธาครับ
น่ารักมากนะคะ
วันนี้จะมีทั้ง น้องโย
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ด้านหน้ากิจกรรมนี้ก็ มงคลมากๆ เป็นพิธีที่ พิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผูกด้ายแดงที่วัดโพนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ ดูสิครับ ชาวต่างชาตินะ คนไทย ฝรั่งเองนะครับ หลากหลายมากๆ โอ้ เห็นแล้ว สุดยอดเลยครับ ด้านข้างของวิหารก็จะมีของกิน ของ อ่า ขายของนะครับ ของกินเยอะแยะเลย ซื้อมาแล้วก็สามารถนั่ง นั่งทานได้ นั่ง นั่งกินได้รอบๆเลย โอ้ มีแต่ของกิน อร่อยๆทั้งนั้นเลยครับ มีแต่ของโปรดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวต้องกลับมา ยังไม่ได้มีอะไรรองท้องเลยครับ ว้าว มีแต่ของกินอร่อยๆ สุดยอดมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ มาพามาชมบรรยากาศ ที่วัดโพ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ใครไม่ได้ไปไหนก็ มาเที่ยวมาไหว้พระมาสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ